หรือเสือห้าขาเองและเป็นลำออกมาแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเก้งคอยของเราหน่อยครับผมคนนี้เขามีฉายาเรียกมากมายด้วยกันทั้งหมีขอ ลิงสลงเสือคามเสือห้าขาโดยสัตว์ป่าที่หากินกลางคืนตอนกลางวันจะใช้เวลาอยู่กับการนอนนะครับอาหารเขาเป็นพวกผลไม้ที่ต่างแล้วก็เนื้อสัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางนั่นเองนะครับแล้วที่สังเกตในพวกทั่วไปจะสังเกตที่ปลายขนนะครับถ้าปลายขนสีขาวเยอะกับเป็นเพศผู้ถ้าปลายขนสีขาวน้อยกับเป็นเพศเมียวันนี้จุดหนุ่มหล่อของเรามีชื่อน้องเก๊กฮวยนั่นเองนะครับแต่ที่จริงแล้วพวกนี้ไม่ใช่ตระกูลหมีนะครับเป็นตระกูลชะมดมีเห็นแต่หน้าคล้ายหมีแล้วก็หมีขอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่บอกว่าหมีขอนะครับเขาสามารถทำได้บ้างเอ่ยในรอบเราทุกท่านเตรียมกล้องถ่ายภาพและจับตาดูที่หางนะครับบวกขาหลังอันทรงพลังของเขาได้เลยนะครับที่บอกว่าหมีขอนั่นเองครับเก๊กฮวยจะพร้อมเลยนี้ที่บอกว่าหมีขอนั่นเองครับพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับอีกครั้งนึงขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือกับน้องเก้งของเราหน่อยครับผมและด้วยความน่ารักและความสามารถของเราเลยนะครับและที่บอกว่าหมีขอก็คือหางนั่นเองนะครับหางของเขาจะเป็นเหมือนตะขอเกาะตามกิ่งไม้นั่นเองนะครับผู้หางเขาเปรียบเสมือนขาที่5นะครับเป็นที่เรียกว่าเสือห้าขานั่นเองนะครับและที่บอกว่าเสือชอบเขาสามารถกินได้ทั้งผลไม้และก็เนื้อสัตว์นั่นเองนะครับและสัตว์ท่านไหนที่ใกล้ตัวเขานะครับลองสัมผัสดูกลิ่นกายของเขาได้เลยนะครับกลิ่นกายของเขาจะหอมเหมือนข้าวโพดป๊อปคอร์นหรือกลิ่นใบเตยนั่นเองนะครับและวันนี้สำหรับท่านไหนที่มีคูปองนะครับสามารถถ่ายภาพคู่น้องหมีขอได้นะครับโดยวิธีการนะครับเอาคูปองมาแลกกับพี่ต้องของเรานะครับเดี๋ยวพี่ต้องเราจะเป็นคนพาถ่ายภาพนะครับพร้อมกับป้อนอาหารน้องหมีขอนะครับหรือท่านไหนที่มีความประสงค์ในการถ่ายภาพน้องพาวนะครับที่มีคูปองอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเดินมาตรงบันไดนะครับเดี๋ยวผมจะพาถ่ายภาพคู่น้องพาวนั่นเองนะครับวันนี้เป็นรายการสุดท้ายมาแล้วนะครับสำหรับเกิดความสามารถแสดงภาพผิดพลาดการใดหรือคำพูดคำกล่าวไปไม่สุภาพนะครับต้องขอประที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สำหรับใครที่ต้องการถ่ายภาพคู่น้องพาว